เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 25 มีนาคม พันตำรวจเอกชัยกฤต โพธิ์อ๊ะ รองผู้บัญชาการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พันตำรวจเอกเด่นหล้ารัตนกิจ ผู้กำกับการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่งานสายตรวจ 3 กองบัญชาการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ แถลงข่าวจับกุมนายสุวพนธ์ ไพศาลพานิช อายุ 28 ปี ชาวจังหวัดสมุทรปราการพร้อมของกลางอาวุธปืน 4 กระบอก ปลอกลดเสียง 2 อัน กระสุนปืน 126 นัด โดยจับกุมได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง หมู่ 4 ซอยศรีบุญเรือง 1 ตำบลเทพารักษ์ อำเภอสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกชัยกฤตเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2564 ตำรวจงานสายตรวจ 1 กองกำกับการสายตรวจได้จับกุมนายนาฏภูมิขอสงวนนามสกุลในพื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พร้อมของกลางอาวุธปืนสงคราม AK47 จำนวนมาก จากนั้นจึงได้ขยายผลจับกุมนายสุวพนธ์ได้ที่บ้านพักในจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมของกลางจำนวนหนึ่งซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นช่างปืนคอยซ่อมปืนให้กับลูกค้าโดยลูกค้าจะส่งปืนมาทางไปรษณีย์เอกชนเมื่อมาถึงมือก็จะทำการซ่อมและทดลองยิงปืนในถังทดสอบทำมา1 ปีแล้วก่อนจะถูกจับกุมในที่สุด เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมียุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวดำเนินคดีต่อไป สำหรับคดีต่อมาตำรวจสามารถจับกุมนายจตุพลศรีจางหรือช่างบีอายุ 27 ปีและนายกฤษดานิรีอายุ 25 ปีทั้งคู่เป็นชาวจังหวัดนครปฐมและนายเฮ่อเหลินขอสงวนนามสกุลอายุ 51 ปีชาวสัญชาติจีนไต้หวันพร้อมของกลางเครื่องกลึงจำนวน1เครื่องอาวุธปืนทั้งสั้นและยาวรวมทั้งสิ่งเทียมอาวุธปืนรวม8กระบอกกระสุนปืนขนาดต่างๆรวม156นัดและอุปกรณ์เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอาทิลำกล้องปืนขนาดต่างๆอีกหลายรายการโดยจับกุมผู้ต้องหาชาวไทยได้ที่บ้านพักที่ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ซอย 3 ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดนครปฐมและขยายผลจับกุมชาวจีนได้ที่บ้านพักซอยรามคำแหง 150 แขวงราชพัฒนาเขตสะพานสูงกรุงเทพพันตำรวจเอกชัยกฤตเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากตำรวจได้สืบทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาลักลอบผลิตอาวุธปืนลำกล้องปืนและชิ้นส่วนอาวุธปืนอย่างผิดกฎหมายโดยใช้แอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังในการประกาศขายสินค้าให้กับลูกค้าซึ่งบุคคลทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า นายจตุพลเคยถูกจับกุมตัวหลังก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ก่อนจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง โดยตั้งแหล่งผลิตอาวุธปืนที่บ้านพักในจังหวัดนครปฐมจึงได้ขออนุมัติหมายค้นบ้านหลังดังกล่าว พบของกลางจำนวนมาก จึงยึดไว้เป็นของกลาง และจับกุมผู้ต้องหาได้2รายตำรวจจึงขยายผลพบว่ามีชายชาวจีนมีส่วนเกี่ยวข้อง จึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอหมายค้น จนสามารถจับกุมได้เพิ่มเติม พันตำรวจเอกชัยกฤษกล่าวว่าทั้งนี้ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าผลิตอาวุธปืนและส่วนต่างๆของปืนจริงโดยนำเสนอขายผ่านแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์และจะจัดส่งสินค้าผ่านบริษัทขนส่งเอกชนซึ่งจะได้รับการสั่งซื้อจากลูกค้าสัปดาห์ละ 50-60 รายการได้กำไรชิ้นละ 1,000 บาทมียอดเงินหมุนเวียน 200,000 บาทต่อเดือนโดยทำมาแล้ว 3 เดือนส่วนนายเฮ่อเหลินรับสารภาพว่าได้ส่งปืนแบล็งกันไปให้นายจตุพรเป็นผู้ดัดแปลงให้สามารถใช้งานได้เหมือนปืนจริงโดยรู้จักกับนายจตุพรผ่านแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายจตุพรร่วมกันผลิตอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีอุปกรณ์ส่วนควบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้และมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรแจ้งข้อหานายกฤษดาร่วมกันผลิตอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีอุปกรณ์ส่วนควบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและแจ้งข้อหานายเฮ่อเหลินมีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมีสิ่งเทียมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หนังสือพิมพ์ Inside Police Time หนุ่มบชน.รายงาน
ในส่วนของภาพรวมของกองกำกับการสายตรวจในช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรม 21 ถึง 25 มีนาที่ผ่านมาตามคำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ และทางท่านผู้บังคับการเนี่ยท่านเน้นย้ำมาที่กองกำกับสายตรวจว่า ให้เน้นในเรื่องของอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน สิ่งเทียมอาวุธปืนต่างๆ ที่จะนำไปสู่การก่ออาชญากรรมนะครับ ก็ของงานสายตรวจหนึ่งก็จะเห็นว่าเป็นการ สืบสวนขยายผลจากการซื้อขายอาวุธปืนออนไลน์ แล้วก็ขอหมายศาลเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มก็ได้ของกลางตามที่ทุกท่านเห็นในรายละเอียดผมขออนุญาต เป็นใบแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะนำให้ทุกท่านอีกครั้งครับ ส่วนของงานสายตรวจ2ก็เป็นเรื่องของยาเสพติด ซึ่ง ผู้เสียหายเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยก็ค้าขายออนไลน์ แล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของการพนันเรื่องของยาเสพติด แล้วก็มีอาวุธปืนนะครับ ที่ไปเจอในตอนที่เข้าไปตรวจค้นจับกุมด้วยนะครับ